โอ้ยครับก็กราบสวัสดีแบลบอมบนกุ๊กกุ๊บเคเนียสบายผมผมใส่ชีวิตปอกถอกให้หมดไปครับผม โอ้ยตอนนี้ผมก็ มาอยู่ที่หน้าศาลพระภูมินัดกับลูกค้าไว้นะครับผมบอกว่า รถ คันนี้จะขายนะครับผม คือเจ้าของเข้ามาแล้วแหละครับผมตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ก็คือ ว่าจะ คุยเรื่องราคาแหละแต่เจ้าของไม่มาแต่แล้วลูกอ่าเจ้าของก็นัดมาโทรมาพอดีก็เลยจะพามารีวิวให้ดูครับผม รถรุ่นอะไรก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ตอนนี้เจ้าของเขายืนชักว่าวห่มผ้าแล้วตอนนี้นี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ เค อาร์ นะครับผม โอ้ ท้ายเป็ดท้ายเป็ดอันนี้รถพี่ใช่ไหมผม
ใช่ครับรถ
โอ้โห คือจะบอกว่าหล่อจริงๆครับผมแดดร้อนไหมพี่ขยับได้
คนหรือรถเลย ใครที่รอ
ผมเดี๋ยวตอนที่ร้อนนี่คือบรรยากาศเริ่มร้อนแล้วขยับสักหน่อยไหม อ่าผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่มาอันนี้ก็รถขับเองนะครับผม
ครับผม
อันนี้ใช้งานแบบไหนครับผม
ไปขี่เล่นนี่
นี่ขี่เล่นแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมถามหน่อยพี่พอจะรู้ราคาของแต่งอะไรพี่แต่งมาบ้างไหมครับเนี่ยคือจะบอกว่าผมมองดูแล้วนะ จะนำเงินเราสามารถบอกราคาได้ไหมเนี่ย มีด่าไหมล่ะ
ไม่ด่าไป
ไม่ด่าเนอะเอองั้นผมขอสอบถามราคาหน่อยแล้วกันนะอันนี้คือจะขายไหมครับเนี่ย
จะขายครับ
จะขายเหมือนกัน
ใช่
อืมผมดูราคาแล้วผมกลัวผมสู้ไม่ได้ดิแต่เอางี้ เพื่อแบบว่าจะได้รู้ว่าราคามันน่าจะเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไล่ของแต่งกับรถแล้วก็เครื่องทุกอย่างเลยมารวมๆกันแล้วน้องๆแล้วทุกคนลองคิดดูว่ามันน่าจะราคาเท่าไหร่มาชิ้นแรกเลยนะครับ ของมันต้องมีครับผมสำหรับรถที่แต่งขนาดนี้แล้ว เอาไล่ตั้งแต่ข้างหน้าแล้วกันนะครับผมมาอันนี้เป็น Brembo เบอร์สิบห้านะครับผม อันนี้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ได้มาเท่าไหร่เนี่ย
รวมชุด
อ่าฮะ
ปั๊มบน
ล่าง
ปั๊มล่างแล้วก็ดวงข้างหลัง
อ่ะ ดวงข้างหลังดวง เอช พี
ใช่ประมาณ สามหมื่นกลาง
สุดยอดเลย อันนี้ก็คือราคามันอยู่อย่างนี้จริงๆถ้าของแท้นะผมคือของแท้ข้อดี สมมติเราจะขายรถเราสามารถถอดขายได้ใช่ไหมครับ
ๆใช่
ใช่เราสามารถถอดขายได้ ก็คือมีลูกค้ามีตลาดซื้อขายแน่นอน Brembo ปักข้างนี่ปักข้าง อันนี้จะซีพอต ซีพอตซิ่งแล้วก็ด้วง เอช พี นะครับผม มาต่อไปเป็นกันสะบัด นี่ เขาเรียกสกอต อันนี้คือเบิกใหม่ไหมครับ
เบิกใหม่อันนี้เบิกใหม่
ราคาเท่าไหร่พี่เบิกมา
ประมาณ เกือบสอง
เกือบ น่าจะสองถึงอยู่พี่เนี่ย
นั่นแหละ
ไม่ต้องตอบแบบกลัวเมียพี่ผมรู้ว่าผู้ชายที่ ขอเงินเมียไปแต่งรถ ต้องไม่มี ประมาณคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นที่จะพูดความจริงครับผม <laughs> ที่เหลือเนี่ยก็คือราคารถไปแบบ
หายเกินครึ่ง
เกินครึ่งเลย <laughs> เข้าใจกันครับเข้าใจกันอ่ะต่อไปนะครับผมอันนี้ผมว่าน่าจะสอง สองกว่าแหละอืมต่อไปน็อตนคม
ใช่
ทั้งคันเลย
ใช่ครับ
อันนี้ทั้งคันเลย เครื่อง ทุกจุดทุกจุดทุกจุด ดูแล้วก็ทั้งคันเลย ไล่มาเท่าไหร่พี่น็อต
อะไร เอ่อน็อตนี่พี่จำราคาไม่ได้เลย
ไม่ได้อ่าผมก็ไล่น่าจะ สองสามโอ้โหแต่ถ้าเมียดูก็เป็นการแสดงนะครับผมที่จริงไม่ถึงหรอก น็อตไล่มัน สี่พันกว่าบาทแค่นั้นน็อตอืมแค่นั้นแหละมาอันนี้ก็เป็น
อ่าประมาณนี้แหละ
มือคลัตช์นะครับผม ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม เอางี้พี่บอกเมียไปเท่าไหร่เนี่ย
พี่บอกเมียไปพันห้า
สามพันกว่าบาทครับผมสามพัน <laughs> เมียการแสดงนะครับผมที่ผมพูดไปก็ที่จริงก็พันกว่าบาทพี่ก็พูดถูกแล้ว นี่จานเบมโบนะครับผม
ครับผม
นี่จะขยับขยื่นอย่างนี้ได้นะครับผม ฟังราคาอะไรพี่ จานตัวนี้
จานตัวนี้ได้
รู้สึกจะหน้าหลังเลยใช่ไหม
ใช่ ข้างหน้าข้างหน้าได้มาหมื่นห้า
โอเคถูก
ข้างหลังได้มาประมาณหมื่น นิดนิด
อ่ะหมื่นนิดๆมาดูสภาพจานเนียนกิฟใช้ได้โอเคหมื่นกว่าบาทนี่มันจะขยับได้อย่างงี้ โอ้โห เมื่อกี้ขยับจานไปแล้วผมเหลือบไปเห็นอีกแล้ว เป็นล้ออาร์กอน อันนี้แท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาดูนะครับผม นี่ โอ้ คู่ อันนี้เบิกใหม่เลยครับผม
เบิกใหม่ครับ
บอกได้ไหมว่าคู่นี้เท่าไหร่ครับผม
เอ่อใกล้เคียงท่อ
ใกล้เคียงท่อก็ท่อจะสองกว่าแสดงว่า คู่นี้ก็ต้องสองแน่นอนครับผม โอ้ไปเท่าไหร่ให้ทุกคนแบบรวมๆดูนะครับผมส่วนถ้าแฟนดูก็หารสองไปเลยครับผม <laughs> อ่าผมดูไปนี้จะหมดเป็นของแต่งไปแล้ว
โลกหลัง
จะมีเหลือโช้คหลังนี่จะเป็น Öhlins นะครับผมนี่มาดูเลย
หัวดินตัวนี้
อันนี้จะเป็น ยาว แบบยาว
อ่าตัวไม่ต้องแปลง
Öhlins อันนี้ก็คือมาใส่ ได้เลยใส่ได้เลยนะครับผม
ได้เลย แกะกล่อง
เบิกมาอีกแล้ว
ได้ตัวนี้แกะกล่อง
โอ้โหคันนี้ผมไล่ไปแล้วน่าจะประมาณ ตกไปกับโอ้โหกี่แสนวะเนี่ยรวม <laughs> เอ้ยกี่กี่หมื่นแล้ววะเนี่ย
เออ
กี่หมื่นแล้ว
สามสี่หมื่น
สามสี่หมื่นนะครับผม อ่าก็คืออันนี้ถ้าเบิกก็ประมาณหมื่นเดี๋ยวผมบอกเลยหมื่นห้าหมื่นหกได้
ใช่ประมาณ
ถ้าเบิกใหม่เลย โอ้ ไล่ของแต่งนี่ก็ เป็นนับรวมแล้วกันมาถึงเรื่องเครื่องอันอันนี้ลูกอะไรครับ
ลูกเดิม
ลูกเดิม
อ่า
อันนี้จะเป็นลูกเดิมแต่ทำ
รถมีเวลาด้วย
โอ้ เดี๋ยวรถคันนี้ทำจากที่ไหนมาครับ
ทำจากน้องที่กรุงเทพน้องรู้จัก
ภาคกลางแสดงว่ารถคันนี้ทำที่ภาคกลางมา
ใช่ อ่าใช่
รถส่งเวลาพร้อม
ใช่สิบสองจุดหก
แรงเครื่องจบ สิบสองจุดหก นี่วิ่ง
สี่ร้อยสองเมตร
กี่เมตร เท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยสองเมตร
สี่ร้อยสองเมตรครับผม สิบสองจุดหกโอ้โอเคคันนี้สำหรับแต่ว่าพี่แกไม่ได้ไปแบบมาวิ่งแข่งอะไรนะไว้สำหรับรถดันเล่นชิวๆรถทิปเลย <laughs> จริงแล้วไล่ออกเทนด้วย
อ่า ใช่ เอาไว้ขี่เล่น
มา เครื่องนี่บอกได้ไหมว่าจบมาเท่าไหร่
เอ่อ
ถ้าผมภาคกลางผมมีในใจในสมองแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าช่างไหน พี่พูดมาเลยแล้วกันเมียดูอยู่ผมเชื่อว่าเมียพี่ดูแน่
เกือบแสนหนึ่ง
โอ้ เกือบแสนหนึ่งนี่ ขอฟังเสียงได้ไหม
ได้สตาร์ท
มาฟังเสียงกันเลย อันนี้อัดหมดปลอกยังครับเนี่ย
ยังครับ
แต่ขับขับชิวเฉยไหมอันนี้เปิดก๊อกอะไรยังครับเนี่ย
ไม่ไม่ต้องเปิด
ไปเลยนะ ผมถามพี่หน่อย ทั้งคันเนี่ย พี่ชอบตรงไหนที่สุด มีชอบแบบว่าเฮ้ยเราทำรถมาทั้งคันนี่เราชอบจุดไหนที่สุดเลย
ตรงนี้ครับ สิ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรพี่ เบรก
ขาเบรกครับใช่ครับ
ขาเบรก ทั้งคันพี่ชอบขาเบรก
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเพราะอะไรพี่
เด่นสุดก็ที่ขาเบรกเนี่ยสิ่งที่พี่ต้องการที่สุดคืออันนี้นะครับ
ทำทำไมครับ
อ่า พี่ว่ามันสวยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทั้งคันชอบขาเบรก
ใช่
คือจะบอกทั้งคันพี่ผมชอบ โอ้โหช่วงช่วงหน้าช่วงหน้า เอ้ยช่วงล่างนี่ได้หมดเลยเนี่ยได้หมดทั้งคันชอบหมดเลยแต่สำหรับพี่พี่ชอบตรงนี้
ใช่
ทำไมครับมันทำไมทำไมทำไมถึงชอบตรงนี้ผม
พี่ว่าขาเบรกมันสวยดี
เดี๋ยวมันมันทรงแปลกๆนี่มัน มันเอาเป็นของอะไรยังไงมาจากไหนหรือว่าเขาสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย
ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นคล้ายๆกับพวกรถบิ๊กไบค์มันใส่
โอ้ น่าจะเป็นของบิ๊กไบค์แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวไหนทุกคนลองลองดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาเลยแล้วกันว่าพอจะรู้ไหม แล้วพอจะมีราคาไหมครับผมชิ้นนี้ ชิ้นนี้
ชิ้นนี้หกพันห้าครับ
หกพันห้าแต่ชอบที่สุด
ใช่
เพราะมันมาจากบิ๊กไบค์
ไม่พี่ว่ามันสวยดีทรงมันสวย
มันสวยโอ้โหคือจะบอก
ทรงมันเหมือนสายฟ้าดี
อ๋อชอบคือมันทรงสายฟ้าอ๋อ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 
ใช่
มาพี่แบบ มีราคาคันนี้ไหมในใจไหมทั้งคันนี่ที่แต่งมาหมดคันเนี่ยมีมีคิดไว้ว่าจะตั้งเท่าไหร่
สักสามแสนครับ
เฮ้ยเดี๋ยว สามแสนนี่นี่คือผมจะไล่ของแต่งให้ฟังทุกคนเอาว่า ผมผมจะบอกของแต่งนี่ก็ปาไปเกือบ เฮ้ยมันสองแสนกว่าแล้วนี่แค่ของแต่งทุกคนเท่ากับว่าซื้อรถคันนี้ ซื้อ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย จบเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พูดจริงไหมเนี่ย
จริงจริง
ขายสามแสน
ใช่
ยังต่อรองได้อีกไหมสมมติ คือคือผมไม่กล้าผมก็อยากซื้อแหละแต่ผมมีอยู่คันนึงแล้ว
นะเราต่อมาคุยกันเลย
เอางี้อันนี้ขายจริง
จริง
เอาว่าอย่างนี้คันนี้ เค อาร์ คันนี้ใครสนใจ ติดต่อมาหาพี่ได้ชื่อพี่อะไรครับ
คิวครับ
พี่กิวนะครับผมเดี๋ยวผม ขออนุญาตขอเบอร์โทรเลยได้ไหมถ้าใครสนใจจริงอันนี้คือขายจริงออกเทนคือเอาไปคือผมแบบมาลองแล้วดูแล้วจบไม่ต้องทำอะไรอีกพร้อมถอกพร้อมหล่อเลย
ได้ รถมีเวลาส่ง
มีเวลาพร้อม
อ่า
คือราคานี้ผมว่าไม่แพงเพราะได้ของแต่งขนาดนี้ มีเวลาถ้าทำเองผมว่ามีเกินราคาสามแสนแน่นอน เอาว่าพี่บอกเบอร์โทรไปเลยถ้าใครสนใจ
ศูนย์เก้าห้าเจ็ดสองแปดสองสามสี่ห้าครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไว้ในช่องผมแล้วก็ขึ้นไว้ที่ใต้คลิปด้วย
ครับ
รอรับสายเลย
ครับผม
สำหรับผมบอกว่าราคานี้ไม่แพง สำหรับคนที่มีงบแล้วกันสำหรับคนที่อยากไปแต่งสภาพนี้ ผมว่าสามแสนก็ไม่อยู่แน่กว่าจะไล่มาขนาดนี้เนาะ คือถ้าเอาคันนี้ไปหล่อเลย
ใช่
อ่าเดี๋ยวผมถามหน่อยสมมติเราจะขายไปเนี่ย แล้วจะไปซื้ออะไรต่อ
ยังไม่ได้คิดโครงการเลย
ยังไม่ได้คิดมีในใจไหมมีในใจไหม
อ่ายังไม่มีเลย
ไม่มีเลยเอาว่าเราค่อยรอดูต่อแล้วกันแถวนี้จากบุรีรัมย์มานี่ใกล้ๆเดี๋ยวผมเผื่อแวะมาถอกหมดปลายด้วย
ได้ครับผม
มาเอาว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมคันนี้คือว่าจบหล่อสวยจริงๆของแต่งก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแค่อยาก คือมันหมดแล้วผมผมไม่รู้จะแต่งอะไรสำหรับขี่หล่อๆเลย ส่วนราคานี่ลงได้อีกเสื้อหนึ่งแปดห้าห้าเสื้อไม่ปอกมีเวลาจบมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับรถไล่ไม้ก็สำหรับดันชิวๆไม่ต้องกลัวพังดูแค่น้ำมันอ่าอืม
ยาว
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับผม
ๆครับผม
สำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอคิดสักคืนหนึ่งแล้วกันพี่
ได้
คิดดีไหมเอาไปเลยไหมเลยให้น้องๆคอมเมนต์ด้วยว่าราคานี้เป็นไง ถ้าแบบว่าพี่โอมเอาเลยเดี๋ยวผมมาจัดพี่
โอเคขอบคุณครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอตังค์เมียกันด้วย ปากกระป๋องปากกระป๋องโลดโอ้ปากกระป๋องปากกระป๋องโลดทากระแทกข้างจะหยังปากกระป๋องปากกระป๋องแล้วไม่แซ่บใหญ่ปากกระป๋องแล้วไม่แซ่บใหญ่จะมาเบิ่งคนขายเป็นเสียบของอาย เราจะเลิกจะได้ดี สวยค่ะคุณแม่ ปากกระป๋องปากกระป๋องโลด ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซาปากกระป๋องปากกระป๋องโลซาไปนั่นได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องแล้วมันดีบ่ใดปลากระป๋องแล้วมันดีบ่ใดก็ต้องดังไฟเปิดฝากินดูปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปนั่นได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซากระแทกคักจะหยังปลากระป๋องปลากระป๋องแล้วมันแซ่บบ่ใดปลากระป๋องแล้วมันแซ่บบ่ใดจะมาเบิ่งคนขายเป็นเสียบของอายเราจะเลิกจะได้ดีสวยค่ะคุณแม่ ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา